วันนี้มางานศพนะคะ งานศพคนจีนค่ะ วันนี้เป็นวันเอาไปที่ฝังที่สุสานค่ะ คนเยอะมากเลย สุสานอยู่ใกล้ๆ ค่ะ เป็นคนจีนเนาะ ก็จะต้องฝังสุสานค่ะ สุสานอยู่ตรงนู้นที่มีต้นไม้เยอะๆ นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ มาทั้งตำบลเลยค่ะ ก็เดินไม่ไกลค่ะ เดินไม่ไกล เดินไม่ไกลเท่าไหร่ คนเยอะมาก ดู เยอะมากๆ <coughs> อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้ ร้อนมาก ฝนไม่ตกนานแล้ว อากาศก็เลยร้อนค่ะ คนเยอะมาก เราเดินไม่ถึงข้างหน้าเลยค่ะ แต่ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย ตรงที่มีต้นไม้เยอะๆ เนี่ยค่ะ คนจีนก็มาเยอะ คนชาวบ้านก็มาเยอะค่ะ งานใหญ่เลยค่ะ งานใหญ่มาก ดูด้านหลัง มีคน ด้านหลังก็คนเยอะค่ะ โน่นกำลังทยอยออกมาก็เยอะค่ะ บอกเลยว่างานนี้คนเยอะมาก ก็แห่เฉยๆ จะไม่มีเสียงอะไรนะคะ แห่เฉยๆ ประเพณีคนจีนก็จะไม่เหมือนคนไทย ค่ะ ถึงแล้วจ้า ศพก็ใส่มาในโลงศพก็ใส่มาในรถตู้นะคะ รถตู้ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ โลงก็จะเป็นโลงแบบคนจีนนะคะ ไม่ใช่โลงแบบคนไทยนะคะ เข้าร่มค่ะ ร้อนมาก ร้อนมากๆ เข้าร่ม เข้าร่ม เข้าร่มค่ะ ก็มีอยู่หลายหลุมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ลุงเขาขุดหลุมไว้แล้วค่ะ เตรียมไว้แล้วค่ะ ตรงที่รถจอดนะคะ ที่เขาขุดหลุมไว้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ
แม่เอาแม่มาส่งเลยนะ ดูแลแม่ด้วย แม่หนูน่ะก็โทรศัพท์แกก็ทำไม่เป็นนะ แกว่ามีคนส่งหวยมา แล้วจะดูไลน์มาคือ
อ้าว สวัสดีค่ะ ไหนล่ะคุณพี่ผู้ชาย อ๋อค่ะ เออ